กรอบมันแตกด้วย
หลังจากเราเติมลมเข้าเต็มแล้วนะครับเราก็สามารถวัดที่เกจเกจของเราว่า เท่าไหร่
กดไปแล้วปล่อย
ยัง
ใจเย็น
อย่างนี้ห้าสิบ แข็งไป หรือว่าแล้วแต่ชอบของแต่ละ
การบรรทุก
เจ้าของการบรรทุกเออแล้วแต่สารภาพยางนะ
แต่มาตามมาตรฐานก็คือสีเขียว
แล้วมาตรฐานคืออยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ คือยางเรเดียนคือปกติ ขนาดนี้เองครับ
ยี่สิบแปดประมาณยี่สิบแปด
หลังจากวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำไปทั้งหมดสามวิดีโอก็คือการถอดและประกอบแล้วก็ปะร้อนหรือปะเย็นของ นักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างระยองเทียบประสบการณ์รุ่นที่สิบเจ็ด เทคนิคยานยนต์ปวสกลุ่มสองและกลุ่มหนึ่งนะฮะ ก็ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แต่รุ่นน้องหรือว่าคนที่เข้ามาชม ทั่วไปมีประโยชน์แก่ท่านทุกคนที่ในการเข้ามาชมวิดีโอชุดนี้ ทางผมก็ไม่มีอะไรมากขอขอบคุณณตรงนี้ด้วย กราบสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ดีมาเต้ลงมาริโอ